มาค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดแน่นะคะสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อวานนี้วันที่ 25 มิถุนายน 2568 แล้วนี่แหละค่ะพี่น้องในฝั่งของทางด้านนางเอกหมิวรัชดาพรสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็ทางด้านแบมนี่ละได้มีการออกมาพูดความในใจถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้ค่ะพี่น้องก่อนสิเว้าจากับ FC แฟนคลับนะคะก็ต้องขอสวัสดีสำหรับ FC แฟนคลับสู่ผู้สู่คนสกอนนะคะก่อนสิไปเข้าสู่เนื้อหาฝาก FC แฟนคลับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็ที่สำคัญอย่าข้ามโฆษณาให้นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะเอานี่แหละค่ะพี่น้องนะสำหรับในมื้อวานนี้หลังจากนะคะหลังจากที่เสร็จนะคะเสร็จการแสดงเนาะพี่น้องเนาะกับ ทีมงานมุนอุยปุยบันเทิงศิลป์นะคะหลังจากที่เสร็จการแสดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางด้านนางเอกหมิวกับทางด้าน น้องแบมนะคะก็สิมีการเดินทางไปมหาสารคามค่ะพี่น้องเพื่อหยังนะคะเพื่อที่จะมีการซ้อมปิดฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับในมื้อวานนี้ ในขณะที่ ทางด้านนางเอกหมิวกับทางด้านน้องแบมนะคะได้มีการ อยู่ในรถกำลังสิเดินทางไปสารคามค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้มีการเฮ็ดคลิประหว่างทางนะคะซึ่งก็เป็นคลิปเปิดใจเป็นคลิปความในใจนะคะที่มีต่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลังจากที่ไปอยู่บ้านน้อง นะคะเป็นจั่งใดทั้งคู่มีความรู้สึกมี สิว่าจั่งใดล่ะรู้สึกอย่างไรนะคะกับอุ๋งอิ๋งนะคะเอาเชื่อว่าหลายคนอยากสิฟังนะคะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปฟังคลิปนี้จักหน่อยซะก่อนนะคะแล้วสิมาเว้ารายละเอียดให้ FC แฟนคลับได้ฟังทีหลังนะคะเอาไปเบิ่งคลิปนี้กัน
ฟังเสียงการร้องของน้อง เรารู้สึกเลยว่า น้องอุ๋งอิ๋ง ร้องเพลงเก่งขึ้นนะคะ เก่งขึ้น แล้วก็รู้จัก พัฒนาเจ้าของมากขึ้นจากเด็กน้อยอุ๋งอิ๋ง2 ปีที่แล้ว กับปีนี้คือต่างมาก ที่สำคัญนี่คือ น้องร้องเพลงนี้ออกมาดีมากๆ หนูยิ้มเลย หนูแอบยิ้มเลยว่า น้องร้องออกมาดีมาก ทุกคำทุกเนื้อ มันเหมือนกับ น้องเริ่มเก่งขึ้นเหมือนเพชรที่กำลังเจียระไนอ่ะ
ในแบบในเรื่องรำจั่งซี้ก็แบบก็บ่ค่อยได้รำเนาะค่ะ เวลาแสดงอยู่บนเวทีจริงๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่หนูประทับใจคือน้องมาจับมือหนู
อ่า
ประทับใจมากๆค่ะ หนูรู้สึกว่า มันมีพลังงานบางอย่างที่ถ่ายทอดมาถึงเรา
ใช่ หนูรู้สึกเหมือนพี่ไหม
เวลา รู้สึกค่ะ
พี่ก็รู้สึกว่าแบบ
ที่หลัง
มันเป็นพลังงานที่ดีอ่ะ
นั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดถือได้ว่าน่ารักมากๆนะคะทั้งทางด้านพี่หมิวกับทางด้านน้องแบมเนาะพี่น้องเนาะเอานี่แหละค่ะพี่น้องนะสำหรับทางด้านนางเอกหมิวรัชดาพรเพิ่นก็ได้มีการเว้าฮอดเว้าถึงอุ๋งอิ๋งนะคะสำหรับการแสดงในค่ำคืนที่ผ่านมากับคณะมุนอุยปุยบันเทิงศิลป์สำหรับพี่หมิวกับทางด้านน้องแบมก็ได้มีการไปร่วม สร้างสรรค์ผลงานในครั้งนี้นำนะคะเอานี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับความในใจที่ทางด้านพี่หมิวได้มีต่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพิ่นก็บอกว่า รู้สึกอึ้งแล้วก็รู้สึกประทับใจนะคะที่ได้เห็นอุ๋งอิ๋งเวลาน้องร้องเพลง รู้สึกว่าอุ๋งอิ๋งน้องพัฒนาการร้องของน้องมากขึ้นนะคะตลอดระยะเวลา 2 ปี บอกเลยนะคะว่าตั้งแต่มื้อแรกนะคะตั้งแต่วันแรกจนมาถึงวันนี้เห็นได้อย่างชัดเลยนะคะว่า อุ๋งอิ๋งน้องพัฒนา นะคะเสียงร้องของน้องได้ดีขึ้น นะคะน้องรู้จักว่า เพลงนี้หรือว่าคำคำนี้ต้องลงต้องขึ้นเป็นลักษณะจั่งใดจั่งซี้แหมนะคะ นางเอกหมิวบอกว่า ไม่รู้ว่าอะไรยังไง นะคะแต่เวลาที่อุ๋งอิ๋งร้องเพลง หนูยิ้ม ยิ้มแบบประทับใจ ยิ้มแบบ ภูมิใจ ยิ้มแบบปลื้มในตัวน้องจั่งซี้แหมปลื้มที่แบบว่าอุ๋งอิ๋งน้องพัฒนาขึ้นเยอะมากๆ 2 ปีเฮ็ดได้ขนาดนี้โอ้ถือว่าเก่งมากๆ นี่คือคำเว้าของทางด้านนางเอกหมิว นะคะเพิ่นก็นี่ล่ะได้มีการเว้าฮอดเว้าถึงอุ๋งอิ๋งแล้วก็สำหรับครอบครัวของอุ๋งอิ๋งก็ต้อนรับดีอยู่เสมอเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ในฝั่งของทางด้านน้องแบมค่ะพี่น้อง มีความคิดเห็นอย่างไร โอ้ยแอดมินได้ฟังทางด้านน้องแบมเว้าแล้วค่ะพี่น้องก็รู้สึกถึงสิว่าจั่งใดล่ะนะคะ อารมณ์ประมาณแบบว่า เฮาพ้อศิลปินดังประมาณนี้ล่ะ เปรียบเสมือนว่าในตอนนี้นี่น้องแบม เห็นแล้วค่ะพี่น้องว่าอุ๋งอิ๋งเปรียบเสมือนว่าเป็นศิลปินที่ดัง จั่งซี้แหม นะคะแล้วก็ ทางด้านน้องแบมก็บอกว่า ในตอนแรกในวันแรกที่หนูมาบ้านน้องอุ๋งอิ๋งก่อนหน้านี้ค่ะพี่น้องไลฟ์สดก่อนหน้านี้นะคะไม่ใช่บ่แม่นวันที่24ที่ผ่านมาเด้อค่ะพี่น้องไลฟ์สดก่อนหน้านี้นะคะน้องแบมก็บอกว่าเป็นครั้งแรกที่หนูได้มาบ้านน้อง นะคะแล้วก็น้องแบมก็บอกว่า สำหรับ การที่หนูมาในครั้งแรกตอนนั้นนี่บ่แม่นว่าอยู่ดีๆหนูก็มาเลยเดะนะคะแต่อุ๋งอิ๋งน้องโทรไปเรียกเองเลย ทางด้านน้องแบมก็บอกว่า อย่าว่าอุ๋งอิ๋งเว้าเด้อ ทางด้านน้องแบมว่าจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องอารมณ์ประมาณแบบว่าอุ๊ยซุปตาร์ดังเว้ากับหนูติจั่งซี้แหม นะคะอย่าว่าอุ๋งอิ๋งเว้าเด้อจั่งซี้แหมก็เพิ่นก็รู้สึกแบบตื่นเต้นรู้สึกแบบตกใจนะคะในตอนที่อุ๋งอิ๋งได้โทรไปเอิ้นมาทำการแสดงนำ น้องแบมก็บอกว่าอย่าว่าอุ๋งอิ๋งเด้อพะนะพี่น้องเป็นจั่งใด นะคะ แล้วก็สำหรับ นี่ล่ะนะคะ ครอบครัวอุ๋งอิ๋งก็ต้อนรับได้ดีนะคะ เฮ็ดให้หนูแบบบ่เครียด บ่กดดัน บ่เขิน บ่อายจั่งซี้แหมนะคะ เฮ็ดให้หนูแบบทำการแสดงได้แบบ สิว่าจั่งใดล่ะ บ่เขิน บ่อาย บ่เกร็งเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็สำหรับครอบครัวอุ๋งอิ๋งก็ถือว่าต้อนรับดีมากๆนะคะ บรรยากาศอยู่บ้านอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็ถือว่าสุดยอดเลยล่ะ หั้นนะพี่น้อง แล้วก็น้องแบมก็บอกว่า แล้วก็งานสำหรับคืนวันที่ 24 ที่ผ่านมานะคะ อุ๊ย หนูประทับใจมาก หนูประทับใจอะไรวะติ น้องย่างมาจับมือหนูพะนะพี่น้อง เป็นจั่งใดนะคะ นี่คือคำเว้าของทางด้านน้องแบม สาลินีเนาะพี่น้องเนาะ นี่เพิ่นก็บอกว่า อุ๋งอิ๋ง น้องย่างมาจับมือหนู โอ๊ย หนูดีใจบักคักเลยจั่งซี้แหม แบบอารมณ์ประมาณแบบว่า น้องแบมคิดว่าอุ๋งอิ๋งเป็นศิลปินที่ดัง เป็นศิลปินที่แบบอยู่สูงจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง ก็อย่างที่เราพากันได้ติดตามผลงานของอุ๋งอิ๋งมา น้องแบมก็ติดตามผลงานอุ๋งอิ๋งคือกันค่ะพี่น้อง แล้วสำหรับในวันนี้ อุ๋งอิ๋งซุปตาร์ดัง ได้มาจับมือเจ้าของจั่งซี้แหมนะคะ น้องแบมก็บอกว่าหนูรู้สึกเหมือนแบบมีพลังงานบางอย่าง นางเอกมิวก็คือกันค่ะพี่น้อง บอกว่า ใช่ไหม เวลาที่แบบได้อยู่ใกล้อุ๋งอิ๋งรู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่างนะคะ เอาก็ถือว่าสุดยอดจริงๆ สำหรับความในใจของทั้งคู่เนาะพี่น้องเนาะ เอานี่ล่ะ สำหรับนางเอกมิวก็บอกว่า พร้อมที่สิแบบคอยเบิ่งหนูเติบโตนะคะ ไปในทางข้างหน้า แล้วก็นี่ล่ะ ให้อุ๋งอิ๋งเป็นตาฮักกับ FC กับพี่แบบนี้ไปโดนๆเด้อ หั้นนะพี่น้อง เอาก็ถือว่าสุดยอดค่ะพี่น้อง ถือว่าเป็นความในใจที่เราได้ฟังแล้วเราก็รู้สึกแบบ รู้สึกดี ว่าซั่นเถาะ รู้สึกดีเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่ที่นี่ล่ะแบบผู้ใดไปบ้านอุ๋งอิ๋งก็มีแต่ความอบอุ่น มีแต่ความสุขกันทุกคน ว่าซั่นเถาะเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่แหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ขอคำว่าสวัสดีค่ะ